สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณพี่หน่อยนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนุกกับโตโยต้านครธนของเรานะคะ สาขาเทพารักษ์เนาะวันนี้เป็นยังไงบ้างสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยครับ ก็รู้สึก
มากนะคะ
ยินดีมากเลยครับผม
มีกิจกรรมให้ดูหลากหลาย
ครับ
มีทั้ง
ครับ
ดนตรีพริตตี้โชว์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่ารถคุณพี่เนี่ยติดตั้งหรือว่าแต่งแบบไหนกันบ้างเนาะ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นแต่งทั่วไปครับผมไล่ข้าง มีแปลงหน้าเป็นใช้ร่าง Fortuner ครับผมก็ ข้างในห้องเครื่องก็ตามทั่วไปเลยครับผม ครับผม
แรงไหมคะเครื่องนี้
ไม่แรงครับผมไม่แรงครับ
แรง <laughs> วิ่งซื้อแกงได้
<laughs> ครับผมวิ่งซื้อแกงได้ครับ
โอเคโอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ที่คุณพี่มาร่วมกิจกรรมกับทางโตโยต้านครธนของเรานะคะ โอกาสหน้าครั้งใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะขอสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงเนาะวันนี้เอารถเข้ามาประกวดกับของที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ของเราเนาะของลูกค้าเป็นเจ้าของรถคันนี้เนาะ
ใช่ครับ
สีชมพูคันนี้เลยโอ้โหเท่สุดๆเลยคันนี้แต่งอะไรมาบ้างคะ
ก็ ทุกอย่างเลยก็ว่าได้พี่ทุกอย่างเลย
อ๋อแทบจะยกมาเลย
ใช่ครับน่าจะไม่มีเหลือของเดิมแล้ว <laughs> ใช่
อ๋อ สวยมากเลยค่ะสีชมพ
ครับ
ู
ก็หน้าก็อัพเป็นหน้า 2024 ปีล่าสุดเลยครับ
อ๋อ
ครับมีถังในตรงในตัสแล้วก็พวกห้องเครื่องพวกความเร็วความแรง แล้วก็สามารถฉีดในตัสได้ด้วยครับ
อ๋อโอเคแล้ววันนี้มาร่วมงานกับที่โตโยต้าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกพี่ครั้งแรก
ครั้งแรก
ที่เข้าร่วมแบบงานวันแต่งแห่งชาติเลยครับ
เออ อ๋อ
ใช่
คราวหลังถ้าเชิญมาอีกไหมคะ
มาครับถ้ามาแน่นอนมาแน่นอน
โอเค ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมงานกับที่โตโยต้านครธนนะคะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ รถสวยค่ะสีชมพู